สิทธิ์บัตรทอง หรือสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เป็นนโยบายด้านสุขภาพที่ช่วยให้ประชาชน สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ผ่านการลงทะเบียนที่หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ หากการรักษาพยาบาลเกินศักยภาพ แพทย์จะพิจารณาส่งต่อไปยังหน่วยบริการที่มีศักยภาพสูงกว่า อย่างไรก็ตามในบางพื้นที่กลับพบข้อจำกัดบางประการ จนกลายเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงสิทธิการรักษา ดังกรณีของคุณยายบางอ่อน ตัวแทนจากกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ได้สะท้อนปัญหาว่า แม้ต้องไปพบแพทย์ตามนัดที่หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ แต่กลับต้องเดินทางไปยังศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน เพื่อขอรับใบส่งตัวก่อนทุกครั้ง ซึ่งนอกจากจะเสียทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้ว ยังสะท้อนถึงข้อจำกัดในระบบ ที่ไม่เอื้อต่อความต้องการเฉพาะของผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางอีกด้วย ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แสวงหาข้อเท็จจริง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่า ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนดให้การรักษาเริ่มต้นที่หน่วยบริการปฐมภูมิใกล้บ้าน เพื่อให้แพทย์ประเมินและคัดกรองอาการเบื้องต้น ก่อนส่งต่อไปยังโรงพยาบาล ซึ่งแนวทางดังกล่าวถูกออกแบบมา เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล และกระจายภาระงาน แต่กลับสร้างความยุ่งยากให้แก่ผู้ป่วยในบางกรณี เนื่องจากระบบไม่ได้แยกการรักษาต่อเนื่อง ออกจากการเริ่มรักษาใหม่ นอกจากนี้ระบบ e-referral หรือระบบส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ยังมีข้อจำกัดในการใช้งาน ส่งผลให้หลายหน่วยบริการยังต้องใช้ใบส่งตัวแบบกระดาษ ซึ่งล่าช้าและอาจเกิดข้อผิดพลาดในกระบวนการส่งต่อ เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้มีข้อเสนอแนะให้มีการพัฒนาระบบ e-referral ให้ครอบคลุมทุกหน่วยบริการทั่วกรุงเทพมหานคร เพื่อให้กระบวนการส่งต่อผู้ป่วยรวดเร็ว และลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อน พร้อมแต่งตั้งหน่วยงานกลาง เพื่อบริหารจัดการระบบให้มีความต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ประจำในหน่วยบริการปฐมภูมิ เพื่อช่วยคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้น รวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจสิทธิ์บัตรทอง และยอมรับระบบ Health Link เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ ข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดิน และความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่เพียงช่วยลดอุปสรรคในการเข้าถึงสิทธิการรักษา แต่ยังยกระดับมาตรฐาน และวางรากฐานสำคัญ เพื่อให้สิทธิ์บัตรทองเป็นมากกว่าสวัสดิการด้านสุขภาพ พร้อมเป็นแสงสว่างแห่งความหวัง และหลักประกันให้ประชาชนได้รับการดูแลอย่างเป็นธรรม ครอบคลุม และยั่งยืนในทุกมิติ
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน